สวัสดีครับ ผมนาย Kritsana Nontasak เลขประจำตัวหนึ่งหกสี่ศูนย์สองสี่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ วิศวกรรมอุตสาหการเทียบโอน วันนี้จะมานำเสนอ อารายงานเครื่องบรรจุน้ำแบบอัตโนมัติครับ ก่อนอื่นเลยก็คือความเป็นมา และเนื้อหาที่เกี่ยวข้องนะครับ น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ตลอดจนพืชถ้าขาดน้ำ ก็ต้องแห้งเหี่ยวและเฉาตาย ในที่สุดมนุษย์ต้องใช้น้ำ ความสัมพันธ์ อยู่กับชีวิตประจำวันอย่างเห็นได้ชัด เช่นสำหรับ ดื่มน้ำหุงต้มอาหารและ ใช้ ชำระล้างสิ่งสกต่างๆนะครับ แม้ว่าน้ำไม่มีแคลอรี่หรือ สารอาหารประกอบ สารอินทรีย์ใดๆ สมัยก่อนมนุษย์ได้ดื่มน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นน้ำฝนน้ำตกหรือว่าน้ำบาดาลนะครับ และแม่น้ำ ทั่วไปนะครับ แม้ว่าจะอยู่ ไกลแค่ไหนมนุษย์ก็ออกมาแสวงหาน้ำจนได้ โดยการหาน้ำดื่มจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เสี่ยงต่อการปนเปื้อนถึง จะจะถึงจะนำมาต้มแล้วก็ตามนะครับ บางครั้งจะมีก้อนตะกอนหินปูนทำให้เกิดโรคนิ่วได้ ในสมัยก่อนการหาน้ำดื่มที่สะอาดนั้น จะหาจะจะจัดได้ว่าหาได้ยากมากนะครับ สรุปแล้วน้ำจึงมีอิทธิพลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์มาก แต่ถ้าขาดน้ำเพียงหนึ่งสองถึงสามวัน มนุษย์อาจจะทำอาจจะ เสียชีวิตได้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น เพราะน้ำมีบทบาทสำคัญต่อร่างกายมนุษย์มากครับผม วัตถุประสงค์ หลักๆเลยก็คือมีอยู่ สองประการนะครับ หนึ่งก็คือเพื่อออกแบบ เครื่องบรรจุน้ำ แบบอัตโนมัติ เพื่อดำเนินต่อการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ ขอบเขต ในการศึกษา ระบบการทำงานของ พี แอล ซี ประยุกต์การใช้งานระบบของ พี แอล ซี ใช้มอเตอร์เป็นต้นกำลังในการทำงานหลัก ใช้สายพานในการลำเลียงกระป๋องน้ำ ใช้เซ็นเซอร์ ในการตรวจจับกระป๋อง ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ เข้าใจในระบบของการทำงาน ในระบบของ พี แอล ซี สามารถนำระบบ พี แอล ซี มาประยุกต์ใช้งานได้ครับ เข้าใจในระบบการทำงานของสายพานลำเลียง ระบบ ของ Programmable Logic Controller หรือว่า พี แอล ซี นะครับ เป็น Programmable Logic Controller เป็นที่นิยมเรียกในปัจจุบันเรียกว่า Programmable Control Controller พี ซี เป็นอุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นมาจากการควบคุมการทำงานของเครื่องจักร หรือ กระบวนการผลิตทดแทน สร้างฟังก์ชัน การควบคุมอุปกรณ์รีเลย์ ซึ่งเราจะพบว่าใน ปัจจุบันมีบริษัท ทำการผลิตพัฒนา พี แอล ซี ออกมาขายในตลาดอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก โดยมีขนาดแตกต่างกันเพื่อให้ผู้ใช้งานเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมกับงานที่ต้องการ ซึ่งโดยทั่วไปปัจจัยที่ใช้ในการจำแนกขนาดของ พี แอล ซี คือจำนวนอุปกรณ์ Input Output สูงสุดที่สามารถทำให้ ทำการเชื่อมต่อ กับ พี แอล ซี ได้และหน่วยความจำ ที่จะเก็บของโปรแกรม ที่ผู้ใช้สร้างขึ้นโดย ที่ในปัจจุบันมีการพัฒนา พี แอล ซี ขนาดเล็ก เช่น Nano พี แอล ซี Micro พี แอล ซี ครับผม ที่สามารถเชื่อมต่อ Input Output ได้ไม่เกิน หกถึงแปด ซึ่ง ทำให้ ผู้ใช้สามารถนำ พี แอล ซี มาประยุกต์ใช้งานได้แม้จะเป็นอุปกรณ์ประยุกต์ อาร์ อาร์ ที่อยู่อาศัยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นโครงงานนะครับ เครื่องใช้งานเครื่องบรรจุน้ำอัตโนมัติ หลักการทำงานของเครื่องบรรจุน้ำอัตโนมัติครับ เมื่อกระป๋องน้ำที่อยู่บนสายพานลำเลียง มายังเซ็นเซอร์ตัวที่หนึ่ง สายพานลำเลียงจะหยุด การทำงานเมื่อจับ เมื่อจับจะทำงานหนีบ กระป๋องมือจับนะครับขออภัย มือจับจะทำงานหนีบกระป๋องน้ำจะถูกปล่อยลงมายังกระป๋องน้ำนะครับ เมื่อปริมาณน้ำในกระป๋อง ได้ได้ตามกำหนดนะครับ หัวบรรจุน้ำจะหยุดการทำงาน หลังจากนั้น เมื่อมือจับ หลังจากนั้นมือจับก็จะหมุนไปยังสายพานลำเลียงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มือจับกระป๋องก็จะปล่อยกระป๋องและเซ็นเซอร์ จะปิดจะเปิดการทำงานของสายพานลำเลียงตัวที่สอง และเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ตัวที่สาม เป็นเซ็นเซอร์สั่งหยุดการทำงานของสายพานลำเลียงเพื่อ ไม่ให้กระป๋องมันน้ำมัน ที่มีน้ำบรรจุอยู่ใน สายพานนะครับตกเสียหาย นี่คือภาพประกอบของ ระบบสายพานลำเลียงครับ จะเห็นได้ว่ามีตัวเลขกำกับบอกไว้นะครับ หนึ่งเลยก็คือหัวบรรจุน้ำนะครับ หมายเลขสองก็คือ มือจับที่จับกระป๋องนะครับ หมายเลขสามก็คือมอเตอร์ สี่เซนเซอร์ตรวจจับวัตถุนะครับ ห้าสายพานลำเลียงครับผม อ่านี่คือวงจร ladder นะครับ ส่วนวงจร function block function block ก็จะมี ฟังก์ชันแผนภาพ function block เอฟ ดี ดี นะครับ เป็นภาษากราฟิกสำหรับการควบคุมตรรกะโปรแกรมออกไปแบบที่สามารถอธิบายฟังก์ชันระหว่างตัวแปรและตัวแปรที่ส่งออกฟังก์ชันถูกอธิบายว่าเป็นชุดของบล็อกพื้นฐานครับ ตัวแปร Input และ Output เชื่อมต่อกับบล็อก โดยสายการเชื่อมต่อ Input และ Output ของบล็อกที่ถูกต่อเข้ากับสายเชื่อมต่อหรือลิงก์อาจใช้เส้นเดียวเพื่อเชื่อมต่อจุดนะครับสองจุดของแผนภาพนะครับ ตัวแปร Input และ Input ของบล็อก Output ของบล็อกและ Input ของบล็อก Output ของบล็อกและตัวแปร Output นะครับการเชื่อมต่อที่เป็นไปตามทิศทาง ซึ่งหมายความว่าสายนำนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากปลายด้านซ้าย ไปยังปลายด้านขวา ปลายด้านซ้ายและด้านขวาของสายเชื่อมต่อต้องเป็นประเภทเดียวกันนะครับ ถ้าคนละคนละประเภทจะเชื่อมต่อไม่ได้ครับ การเชื่อมต่อด้านขวา รายการขออภัยครับ การเชื่อมต่อด้านขวาหลายรายการ หรือเรียกว่า Divergent สามารถใช้ในการถ่ายทอดข้อมูลจากปลายด้านซ้ายไปยังปลายด้านขวานะครับ แต่ละด้านปลายทั้งหมดของการเชื่อมต่อเป็นประเภทเดียวกัน นี่คือรูปภาพประกอบนะครับเป็น function block ส่วน function block นะครับ คิว หนึ่ง เป็นมอเตอร์สายพานลำเลียงครับ คิว สอง เป็นมือจับกระป๋องน้ำ คิว สาม เป็นหัวบรรจุน้ำครับ คิว สี่ เป็นมอเตอร์หมุนมือจับ แล้วก็ คิว ห้า เป็นมอเตอร์สายพานลำเลียง ส่วน คิว หก ก็เป็นมือจับกระป๋องน้ำที่สองครับ คิว สอง เป็นมือจับกระป๋องน้ำที่หนึ่งครับ ส่วน คิว หนึ่ง เป็นมือมอเตอร์สายพานลำเลียงที่หนึ่ง คิว ห้า เป็นมอเตอร์สายพานลำเลียงที่สองครับ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ